สวัสดีค่ะพี่น้อง ช่องเจ๊เดือน ช่องเจ๊เดือนแยกข้าวหลาม Official ค่ะเมื่อนี้ตลาดนัดจ้ะพี่น้อง
มาแล้วเด้อ
ตลาดนัดทุกวันที่
ผ้าถุงงามๆครับผ้าถุงเย็บแล้ว
ตลาดนัดตอนเช้า
อาบน้ำ
นี่จ้ะ ร้านขาย
สวยๆงามๆครับ ใส่มอนใส่สบายครับอยากจะได้ส่งก็มีส่งขาสั้นขายาว
เสื้อหลายลูกไม้จ้ะพี่น้องมีแต่งามๆมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย
กางเกงพิมพ์ลาย ส่งกางเกงชุดบอสันเอากางเกงบ็อกเซอร์กางเกงผ้าฝ้ายสแลนนะฮะกางเกงสวยๆนะฮะหรือจะเป็นทรงเกาหลีนะครับกางเกงสเปนเน็กครับผมขายืดขาขายาวขาสั้น
พาย่างเลาะเบิงจ้ะพี่น้อง มีแต่ สวยๆ
หรืออยากจะได้นะครับสำหรับชุดนะกางเกงสปอร์ตนะสำหรับวิ่งออกกำลังกายเลยพี่น้อง กางเกงเลกกิ้งนะฮะกางเกงวอร์มลาย
มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย แต่เจ๊เดือนใจบ่นั่นหรอก
นะเสื้อขาสั้นแขนยาวสวยๆซื้อหลายโตลดได้ซื้อหลายโตลดได้พี่น้อง
แล้วแต่คนชอบ
ตัวละร้อยตัวละห้าสิบครับผม
นี่สีแดง
เสื้อสวยๆสไตล์เกาหลีนี่โอ้ถูกใจแน่นอน วัยรุ่นถูกใจวัยรุ่นถูกใจ เป็นเสื้อผ้าแฟชั่นครับชุดกีฬาชุดวอร์มชุดที่การเฮ็ดงานเสื้อคนงานก็ตัวละห้าสิบเหมือนกันตัวละห้าสิบตัวละร้อยพี่น้อง
นี่สีขาวจ้ะพี่น้อง นัดใหญ่จ้ะ
ในบ้านตลาดมือนี้ได้ยังไปฝากเนาะซะนะโอ้ยเบิดเสียเบิดลายนะ
ตลาดนัดใหญ่
ผู้เฒ่าอยู่บ้านว่าสั่น ฝากพ่อแม่อยู่บ้านเอาเสื้อผ้าสวยๆมาแล้วครับ
กระเป๋ามีทุกรุ่นทุกแบบจ้ะพี่น้อง
ส่งกะมีเสื้อกะมีกางเกงสกินกางเกงพิมพ์ลายครับผ้าฝ้ายกางเกงขาเด็กกางเกงบ็อกเซอร์ครับเสื้อคอกลมคอกระเช้ามาดูมาชมกันได้เลยครับผม
มีทุกแบบทุกรุ่น
มาเมืองเอาเด้อพี่น้อง
นี่เป็นผ้าไอ้นั่นจ้ะพี่น้อง
เสื้องามงามส่งงามงาม ผ้าทอกผ้าถุงมาแล้วพี่น้อง เจ๊เหมียวบูติกครับร้านเสื้อผ้าบริการถึงที่
ผ้ามือสอง
เสื้อผ้าหลากหลายรายการครับไม่จะเป็นกางเกงนะครับเสื้อผ้าถุงนะชุดเสื้อผ้าใจดีเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ
นี่เป็นรองเท้าจ้ะพี่น้อง ตลาดนัด ตอนเช้าตลาดนัดใหญ่จ้ะ
มาดูมาชมได้เลยครับ เสื้อแฟชั่นชุดกีฬาชุดวอร์มชุดทำงานเสื้อคนงานตัวละห้าสิบตัวละร้อยครับ เพราะว่าแต่อาชีพใดครับพี่น้อง อายุเท่าใด เราพร้อมบริการทุกสาขาอาชีพ ทุกช่วงวัยกับชุดนะครับสวยๆงามๆเสื้อผ้าครับพี่น้องมาลองเบิ่งกันมาดูมาชมได้เลยเด้อพี่น้องเด้อ ชุดแฟชั่นชุดกีฬาชุดวอร์มชุดที่การเฮ็ดงานเสื้อคนงานก็มีชุดตัวใหญ่ๆ ก็มีนะครับ
เสื้อผ้ามีทุกรุ่นทุกแบบจ้ะพี่น้อง
เสื้อข้อกลมนะครับเสื้อข้อปกข้อกระเช้ามาเบิ่งกันเอาพี่น้องครับ
คนบ่ค่อยหลายปานใด
ใจบอกพนักงานเฮาได้เลย
คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ทางนี้กับร้านรองเท้า
เหนียวเจ้าเก่าเจ้าเดิมพี่น้องร้านเสื้อผ้ามื้อนี้บริการพี่น้องตัวละร้อยตัวละห้าสิบได้พี่น้องมาเบิ่งกันเอา
มาเบิ่ง
มาเบิ่งกันเอาเด้อพี่น้องเด้อ เสื้องามๆส่งงามๆครับ
ได้รอตลาดนัดวันนี้
เจ๊เหมียวบูติกมื้อนี้มาขอใส่เสียง
เฮ็ดงานสามโมง
ขออนุญาตพี่น้อง ประชาสัมพันธ์ร้านค้าเสื้อผ้าเจ๊เหมียวคนเดิม
เดินที่เดิม คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี่แหละจ้ะพี่น้อง ฝากด้วยค่ะ ช่องเจ๊เดือนแยกข้าวหลาม Official ค่ะ
อยากได้แบบไหนมาเบิ่งกันเอาครับ